ดิฉันคิดว่าสิ่งที่ประชาชนอยากฟังไม่น่าจะใช่นโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีอ่าน ดิฉันคิดว่าสิ่งที่คนอยากฟังคือนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้อ่านค่ะ คือคดีต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็พัวพันกับตัวท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีบางท่าน เช่น คดีฮั้วสว คดีเขากระโดง รัฐบาลจะเอายังไงประชาชนยังหวาดระแวงสงสัยค่ะว่ากลัวว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะเข้ามายุบคดีก่อนที่จะยุบสภาค่ะ ท่านประธานที่เคารพค่ะ ดิฉันคิดว่าสิ่งที่ประชาชนอยากฟังไม่น่าจะใช่นโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีอ่าน เพราะเวลาจำกัดไว้เพียงแค่สี่เดือนค่ะ ไม่ใช่เวลาที่เราจะสามารถทำอะไรได้มากมาย ดิฉันคิดว่าสิ่งที่คนอยากฟังคือนโยบายที่ท่านนายกรัฐมนตรีไม่ได้อ่านค่ะ คือคดีต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วก็พัวพันกับตัวท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีบางท่าน เช่น คดีฮั้วสว คดีเขากระโดง รัฐบาลจะเอายังไง ประชาชนยังหวาดระแวงสงสัยค่ะว่ากลัวว่าท่านนายกรัฐมนตรีจะเข้ามายุบคดีก่อนที่จะยุบสภาค่ะ ท่านประธานที่เคารพคะ ความจริงแล้วก่อนมาแถลงนโยบายในเมื่อวานนี้ค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีได้แถลงข่าวยืนยันกับพี่น้องประชาชนแล้วก็สื่อมวลชนว่าคดีเหล่านี้ท่านไม่ได้ทำแต่ท่านถูกกลั่นแกล้งค่ะ ท่านประธานที่เคารพท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ที่เป็นผู้ต้องหาของกกต.เป็นผู้ต้องหาของ ดี เอส ไอ ยืนยันว่าถูกกลั่นแกล้งแบบนี้ นี่ก็เท่ากับเป็นการแถลงนโยบายกับข้าราชการแล้วนะคะ ว่าถ้าใครทำคดีฮั้วสว ใครทำคดีเขากระโดงต่อ ก็เท่ากับเป็นการกลั่นแกล้งนายกรัฐมนตรีหรือไม่ แบบนี้ข้าราชการค่ะ นั่งตัวแข็งกันหมดค่ะ ไม่กล้าทำอะไร ดังนั้นค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ ที่เพิ่งแถลงนโยบายในหน้าที่หนึ่งไปว่าจะยึดมั่นในหลักนิติธรรมและการบังคับใช้กฎหมายอย่างเป็นธรรม ท่านกล้าให้คำมั่นสัญญากับรัฐสภาแห่งนี้หรือไม่ว่าจะไม่กลั่นแกล้งหรือโยกย้ายข้าราชการ ผู้เกี่ยวข้องที่มีหน้าที่ทำคดีเหล่านี้ และจะไม่แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมใดๆ เมื่อวานนี้มีสมาชิกหลายท่านได้ถามท่านไป แต่ท่านยังไม่เคยลุกขึ้นยืนยันกับรัฐสภาแห่งนี้ค่ะ ท่านนายกรัฐมนตรีจะรับปากต่อรัฐสภาแห่งนี้ได้หรือไม่ แล้วถ้าเราไปดูในรายละเอียดของ เอ็ม โอ เอ ค่ะ จะพบว่าภารกิจที่สำคัญที่สุดใน เอ็ม โอ เอ ฉบับนี้ที่มอบให้กับรัฐบาลเฉพาะกิจชุดนี้ทำคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญ แต่ปรากฏว่าเรื่องที่ใหญ่ที่สุดใน เอ็ม โอ เอ กลายเป็นเรื่องที่เล็กที่สุดในการแถลงนโยบายค่ะ ถ้าท่านไปดูในคำแถลงนโยบายมีเนื้อหาทั้งหมด เจ็ด หน้ากระดาษ แต่ปรากฏว่าพูดถึงการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพียงแค่ สาม บรรทัดเศษเท่านั้นค่ะ รายละเอียดน้อยกว่าที่เขียนไว้ใน เอ็ม โอ เอ อีก นี่แค่การแถลงนโยบายเราก็เห็นความจริงใจของรัฐบาลในการทำตาม เอ็ม โอ เอ ที่ตกลงกันไว้แล้วนะคะ